เป็นเสมียนค่ะ ด้านเอกสารค่ะ ก็พี่ส่วนตัวพี่เองเนาะก็จะดื่มกาแฟ ทุกวันแล้วก็ ชอบกินเอ็มร้อยแล้วก็ มันจะเป็น คราบหินปูนติดเป็นเหลืองๆแล้วก็จะทำให้มีกลิ่นปากตอนนี้พี่ปกติพี่เคยใช้ยาสีฟันทั่วไปเนาะตอนนี้พี่ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ของยาสีฟันของ Sukpirom นะคะ ก็พี่ทดลองใช้ช่วงนี้ก็ประมาณร่วม1 เดือน ก็ สำหรับพี่ของพี่เนาะวิธีใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะ วิธีใช้ก็คือ ใช้เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ตักประมาณ เข้าเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะหลังจากการที่พี่ใช้ไป1 เดือนผลที่ ตอบรับก็คือว่า ช่องปากก็สะอาดขึ้น กลิ่นปากก็จะลดน้อยลง แล้วก็คราบหินปูนหรือคราบ รอยที่เป็นด้านเหลืองๆก็จะลดน้อยลงจ้ะ